สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 9 มีนาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด 5 EP 5 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 3 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 3 กายอรี่กับซาแลนิตาน่า ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป กายารี่กับซาแลนิตาน่า ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี แข่งกันตอน 3 ทุ่มตรง กายารี่เจ้าบ้านต่อครึ่งลูก 2 ทีมโซนท้ายตาราง มาเจอห้ำหั่นกันเองเพื่อความอยู่รอด สถานการณ์จะเป็นอย่างไร เจียนอยู่เจียนไปแค่ไหน ไล่เรียงกันไปตั้งแต่อันดับและคะแนนในตาราง ผลงานก่อนมาเจอกันเกมนี้ การลงทุนการทำกำไร นะครับ แล้วก็การปาชดะกันมาในระยะหลัง ออกมาอีหลอบไหนสำหรับข้อมูลพื้นฐาน ตัวพูตัวแฮนดิแคปล่ะจากเจ้าทั้ง5ราย ไปยืนอยู่ในทางทิศทางใดบอลต่อหรือบอลรอง เดี๋ยวบอลโอเคจะสรุปไปทีละ step นะครับ เริ่มต้นในตารางลีกกันก่อนเลย ก็บอกแล้วว่า2ทีมนี้อยู่โซนท้าย ห้ำหั่นกันเองเพื่อความอยู่รอด สถานการณ์เบื้องต้นกายารี่นั้นยังมีโอกาสอยู่รอดได้ เพราะพวกเขานั้นอยู่อันดับที่ 18 มีอยู่ 23 คะแนน ซึ่งแน่นอน 23 คะแนนนั้นอยู่ในกลุ่ม ทีมโซนปลอดภัย ไล่เรียงกันขึ้นไปเลยตั้งแต่เวโรนา โฟซิโนเน่ อูดิ เอมโบลี เลเช่ นะ ผมไล่ถึงเลเช่เลยนะ เพราะว่าทำไมถึงไล่ถึงเลเช่ ก็จริงๆแล้วมันยาวตั้งแต่ซาโซโลถึงเลเช่เนี่ย ซาโซโลคือทีมรองบ๊วยนะ อยู่อันดับที่ 19 ต่ำกว่ากายารี่ ซาโซโลมี 20 เลเช่มี 25 แสดงว่าช่องว่างตรงนี้มันมีอยู่ 5 คะแนน ผัดกันขึ้นผัดกันลงแน่นอน ใครชนะก็ดีไป ใครแพ้ก็แย่หน่อย ใครเสมอก็ลอยๆ นะครับลุ้นเกมต่อไป เพราะนั้นในระยะห่างนี้เพียงแค่ 5 คะแนน แต่มีทีม ร่วมวงไพบูลย์ มากถึง 7 ทีม โอ้แม่เจ้า 7 ทีมกันเลยทีเดียวเชียว แต่น่าสงสารซาแลนิตาน่า ที่ไม่ได้อยู่ในโครงข่าย 7 ทีมนี้ เพราะพวกเขามีเพียงแค่ 14 คะแนน ห่างจากรองบ๊วย ซาโซโลมากถึง 6 คะแนน และแน่นอนห่างจากกายารี่มากถึง 9 คะแนน ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจึงเป็นการเจอกันที่ดูแล้ว กายารี่น่าจะได้เปรียบนะ ถ้าเก็บชัยชนะได้ในเกมนี้ จะส่งผลอย่างมาก แต่ถ้าซาแลนิตาน่าอยากลุ้นต่อ ก็ต้องพยายามเอาชนะกายารี่ให้ได้ เพื่อที่จะขยับขึ้นมามี 17 คะแนน นะ17 คะแนนก็ยังดูเหนื่อยๆนะ ในการลุ้นอาหารทีมโซนปลอดภัย แต่ก็ดีกว่าไม่ขยับเลย แต่กายารี่เนี่ย ถ้าวันนี้ 3 คะแนนเต็ม บวกอีก 3 23 เป็น 26 ดีไม่ดีพวกเขาอาจขึ้นได้ถึงอันดับที่ 13 หรือ 14 แทนที่เลเช่ เอมโปลีหรืออูดิเนเซ่ได้เลยทีเดียวเชียว เพราะนั้นมันแน่นอนครับกับ 2 ทีมโซนท้ายตาราง ผลงาน 5 เกมหลังสุดของกายารี่ ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ก็จะบอกว่าไม่ได้ดูดีแต่ก็ไม่ได้ดูแย่ เพราะว่าถ้าเราเจาะไปในสิ่งที่กายารี่เจอมา 2 เกมที่พวกเขาแพ้พวกเขาแพ้ใครครับ พวกเขาออกไปแพ้โรม่าครับ 4-0 นะโรม่าในบ้านธรรมดาซะที่ไหน พวกเขาเปิดบ้านแพ้ลาซิโอครับ ก็ยังเป็นทีมใหญ่กว่า จากนั้นพวกเขาเสมออูดิ เสมอนาโปลี และชนะเอมโปลีในเกมหลังสุดนะครับ และเป็น 3 เกมที่พวกเขาไม่แพ้เลย ก่อนจะมาลงเล่นเกมนี้ และก็เป็น 3 เกมที่พวกเขากลับมายืนแดนบวกกำไรทั้ง 3 เกม เอาไปหักลบกบหนี้กับ 2 เกมที่แพ้โรม่ากับแพ้ลาซิโอ ก็ยังเป็นทีมที่พาทำกำไรมีกำไรได้ มีข้าวแกงกลับบ้านได้ เพราะนั้นแนวโน้มของแกลลี่ถือว่า 5 เกมหลังดูดีครับ ดูดี วันนี้ก็ดูดีมีแววนะครับ เพราะว่าจะเจองานที่ง่ายที่สุดในลีกแล้ววันนี้ เจอบ๊วยไม่ง่ายกว่านี้แล้วนะแกลลี่นะ ในขณะที่ซาแลนิตาน่าผลงาน 5 เกมหลังสุด พวกเขาเสมอ 2 แพ้ 3 นะครับ เสมอ 2 แพ้ 3 ก็ล่าสุดบุกไปเสมออูดิแล้วก็มีก่อนหน้านั้นเมื่อนานมาแล้วเสมอโตริโน แล้วก็มีแพ้เอมโปลีแพ้อินเตอร์แพ้มอนซาก็ดูแล้วพวกเขาก็น่าจะใส่ความพยายามในการดิ้นรนในการตกชั้นไปมากแล้วแหละ แต่มันก็ได้แค่นี้มันไม่ชนะเลย แล้วมันก็กว่าจะได้แต่ละแต้มแต่ละคะแนนนี่ก็เหนื่อยนะครับ เล่นแต่ละเกมนี่ก็เหมือนลงไปเน้นอุด เน้นอุด เน้นรับรอโต้รอสวนนะครับ ก็เป็นชิ้นเป็นอันมั่งไม่เป็นมั่ง การลงทุนก็ยังดีหน่อยนะ ที่เสมอได้2เกมก็เลยกำไร2เกม ที่แพ้ก็ขาดทุนหมดหักลบกบหนี้แล้วก็ยังยืนแดนลบ เพราะนั้นแน่นอนครับถ้าเราเทียบกันในแง่ผลงานไกลารี่ดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด การลงทุนก็ด้วยนะเรียกว่าดูดีทั้งผลงานการลงทุนเมื่อเทียบกับซาแลนิตาน่าอันดับและคะแนนในตารางแม้จะอยู่โซนท้ายด้วยกันทั้งคู่แต่อย่างที่บอกครับ โอกาสอยู่รอดมันอยู่ที่ไกอารี่ก็ดูดีกว่าอีก การเจอกัน 5 เกมหลังสุด ถ้ามองกันในอะไรนะถ้ามองกันในโอกาสเจอกันอย่างเดียวนะกายารี่ดีกว่าเพราะกายารี่ชนะ2ครั้ง เสมอ3ครั้ง แต่ถ้ามองในฐานะบอลต่อบอลรองเหมือนเกมนี้ ซาแลนิตาน่าน่าจะดีกว่าเพราะว่า3เกมหลังไม่แพ้เลย อยู่ที่ว่าจะมองมุมไหน และนี่คือข้อมูลพื้นฐานที่รู้ไว้ใช่ว่าใส่มาแบกหามครับ ก็ไล่เรียงให้ฟังตั้งแต่อันดับและคะแนนในตารางผลงาน นะการลงทุนและก็การเจอกันครับ ต่อไปเราไปดูพูลดูแฮนดิแคปอ๋อส่วนนี้โดยส่วนตัวนะผมให้มันเอียงมาทางกายารี่นะ ข้อมูลต่อมาคือตัวพูลตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5รายแล้ว วันนี้เจ้าทั้ง5รายเปิดราคามาให้มีการลงทุนเกิดขึ้นของเกมคู่นี้ ปรากฏว่าเจ้ามีการปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านกายารี่ เชื่อใจกายารี่เชื่อใจชาวเกาะ ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องซาแลนิตาน่า ไม่โกเลเสมอไม่โกเลทีมเยือนพูอยู่กับกายารี่ แฮนดิแคปครึ่งลูกของกายารี่เจ้า4-1ก็ยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อ และ4-1นะไม่เลือกยืนอยู่กับทีมบอลรอง เพราะนั้นถ้าวันนี้ตามพูนี้ตามแฮนดิแคปนี้กายารี่จะต้องเก็บชัยชนะ บวก3แต้มสำคัญได้ และอาจจะทำให้พวกเขา ออกไปจากพื้นที่สีแดงโซนตกชั้นได้เลยนะในเกมนี้นะ สำคัญอย่างนั้นเลยจริงๆ ถ้ากายารี่ทำได้ออกไปเลย มั่นใจว่าออกไปแน่นอนและจะมีทีมอื่นเข้ามาแทนที่ เพราะนั้นเมื่อพูเลือกกายารี่แฮนดิแคปครึ่งลูกก็เลือกอยู่กับกายารี่ ข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่บอลโอเคก็บอกแล้วว่ามันดูเอียงมาหากายารี่ ฉะนั้น บอลโอเคขอเลือกที่จะเชื่อใจกายารี่เจ้าบ้านเชื่อใจทีมชาวเกาะ วันนี้หยิบจับมาเป็นตัวทีเด็ดเน้นสุด10ดาว ไปเป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่3ใน EP 3 ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ อยู่ต่อกายารี่ ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 2 EP 4 EP 5 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ